สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ จะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่อง ต้นบัวดินนะคะ ต้นบัวดินนะคะ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าว่านแปดทิศค่ะ บัวดินเนี่ยนอกจากจะมีดอกที่สวยแล้วนะคะ ใบของบัวดินเนี่ยยังจะสามารถใช้รักษาการเจ็บปวด เวลาที่เราโดนแมลงสัตว์กัดต่อยได้นะคะ ถ้าเกิดว่า เราเกิดโดนแมลงสัตว์กัดต่อยอย่างเช่นตะขาบแมลงป่องต่อแตนต่อยเนี่ยนะคะ ก็ให้เอาใบของบัวดินเนี่ย เก็บมาล้างให้สะอาด แล้วก็ เอามาตำให้ละเอียดนะคะ จะตำกับกะลามะพร้าวก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาพอกเอาไว้ที่แผลนะคะ เอามาพอกที่แผลที่โดนแมลงกัดต่อยเนี่ย ใบของบัวดินจะมีฤทธิ์เย็นค่ะ จะมีฤทธิ์เย็นมากเลย มันจึงแก้อาการเจ็บปวดได้ ถ้าเกิดว่าเรา โดนแมลงสัตว์กัดต่อยที่ว่าไม่มากจนเกินไปนะคะ ก็ลองใช้ใบบัวดินดูนะคะ เอามาตำให้ละเอียดแล้วก็พอกที่แผล มันจะสามารถช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดได้มากเลยค่ะ ยังไงถ้าเกิดว่า ใครมีต้นบัวดินนะคะที่บ้านก็นอกจากมีดอกเอาไว้ชมให้สวยงามแล้วนะคะ ใบของบัวดินเนี่ยก็ยังจะสามารถใช้ประโยชน์ มีคุณสมบัติเป็นยารักษาอาการเจ็บปวด ได้นะคะ เวลาโดนแมลงสัตว์กัดต่อย ความเย็นของใบบัวดินจะทำให้รู้สึกสบายค่ะ อาการเจ็บปวดก็ลดน้อยลงด้วยนะคะ บัวดินหรือว่าว่านแปดทิศค่ะ ปลูกง่ายนะคะ บัวดินปลูก ใช้หัวปลูกเนี่ยก็คือจะขยายออกมาให้เราได้เยอะเลย ค่ะ ยังไงก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe กด เพื่อเป็นกำลังใจให้การในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ